น้อง มาเบิ่งพายุเข้าบ้านพี่น้องเอ้ย พายุเข้าบ้านเปียกหมด
โซ่ เนี่ยดู
เปียกหมดเลยพี่น้องเอ้ย พื้นบ้านเปียกหมดเลยค่ะ
ไอ เนี่ย
ลมมันพัดมาเนาะพี่น้อง
แก้วนี่แก้ว
ลมพัดมาในท้องฟ้า สว่างแล้ว ฝนไปหมดแล้ว
ไก่
ท้องฟ้าสว่างแล้ว พายุเข้ามาเปียกหมดพี่น้องเอ้ย
สอน
โอ้ พังหมดเลยบ้านก็ได้ เป็นรูโจโวอยู่ รูรั่วหมดเลย บ้านเปียกหมดเลยพี่น้อง
พ่อเก่งไหม
เปียกหมด ฝนพระพายุ เข้า
พ่อจบตั้งป.1 เลย
บ้านพังเลยพี่น้องเอ้ย
เรียน
พื้นปูนกะ เปียกหมดพื้นบ้านกะ เปียกหมด หนึ่งเข่า
เนี่ยลายเซ็นพ่อ
เป็นป่องอยู่พี่น้องเอ้ยฝนพระมาตามรูนี่แหละ
พ่อมีตังค์เรียน
ตามรูบ้านนี่
ไม่เหมือนหนู
ฝนสาดเข้ามานี่เลย สาดเข้ามาตามรูนี่แหละพี่น้อง
พ่ออ่านได้กว่าหนูอีก
เปียกหมดเลยค่ะ บ้านเปียกหมดเลย เปียกหมดพี่น้อง
พ่อจบม.1 พ่อเป็นทุกอย่างนะ
เปียกหมดเปียกหมด
แค่นั้น พ่อทำเป็นทุกอย่างเลย
หลังคาบ้านก็รั่ว
นะ
รั่วเป็นรูจงโปงเจงเปง
ทำข้อสอบ
จงปองแจงแปง
ป.3อ่ะ
รั่วหมดพี่น้อง ฝนสาดเข้ามา สาดเข้ามาหน้าบ้านนี่ ท้องฟ้าแจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนพายุมานะมืดตึ๊บเลย
ตอบหนูไม่ตอบหนูไม่เขียนไม่หัดเขียนทำ หัดเขียน
บัดนี้ฝนไปหมดแล้ว ฝนไปหมดแต่บ้านสาวจ่อยเปียกหมดพี่น้องเอ้ย บ้านเปียกหมด
เนี่ยลายเซ็นสะกดลายเซ็น
เสียงไก่ขัน บ้านเปียกหมดเลย ฝนสาดเข้ามา
อ้าวก็พ่อคุณ จบป.1
เปียกหมด บ่มีฮอด
ทำเป็นทุกอย่าง
บ่อนอยู่
เขียนไป
พายุ
ดูนี่ก็ได้
เข้าพี่น้องเอ้ยผู้ มืดไปพุ่นแล้วฝนนะมืดตึ๊บเลยเนี่ย ฝนมืดไปนู่นแล้วค่ะ พายุเฮ็ด
บอีกอเป็นอะไร
บ้านพังเลย พายุเฮ็ดบ้านพังหมดพี่น้องเอ้ย
ถูกต้อง
บ้านพังหมด
ก็อ่านเป็น
บ้านพังหมดเลยพี่น้อง พังหมดเลยค่ะ เปียกหมดเลย
เนี่ยเขียนเนี่ยจอจาน
บ้านเปียกหมดเลยพี่น้อง พายุ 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 บ้านพังหมดเลย เปียก เปียกเลยเนาะ หลังคาโหว่เลยพี่น้อง พายุ พายุทำกระเบื้องแตกหมดเลย เป็นรูโจโหว่อยู่พี่น้องเอ้ย
คุณพ่อชื่ออะไรหนูจำได้ไหม เรียกชื่อเล่นมันดิ ไม่ใช่ชื่อจริง
กระเบื้องพังหมดเลยค่ะ พายุแรงมากเลย เนาะพี่น้องกระเบื้อง
ชื่อจริงของพ่อชื่อนี่
หล่นเป็นแถว
ชื่อเนี่ยชื่อพ่อ ชื่อ
บ้านกะ
เนี่ยเขียนอย่างนี้
ฝนสาดเข้ามาพี่น้อง
งองูเนี่ย
ฝนสาดเข้ามาเปียกหมด
จอจานนอนตรงนี้
เปียกหมด ตรงนี้เปียกหมดเลย ตรงฝั่งนี้เปียกหมดเลยค่ะ
เรียกว่าอะไร
เปียก ฝนสาดเข้ามามันพายุเนาะ มีลมนำ ฝานี่ก็ รูโจโหว่อยู่
อ่านไม่เป็นละ อ่านไม่เป็น
ฝานี่ก็หักพี่น้อง หักหมดเปื่อยหมด มันเป็นไม้อัดเนาะ เป็นไม้
โอ้ย
กระดาน เป็นไม้อัด
ก็อย่างนี้
เปื่อย เปื่อยแล้วมันก็ ฉีกขาดลมพายุมา
จอจาน
เปียกหมด
นี่ เรียกว่า
เปียกหมดเลยพี่น้อง
กงจักร
บ่มีฮอดบ่อนอยู่บ่อนเซา เปียกหมด
เป็นวงเนี่ย
ย่างไปทางใดก็เปียกหมดพู้
จะมี ฟันเนี่ยฟันแหลมๆเนี่ย
เปียกหมดเลย
นี่ ฟันแหลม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 
เปียกหมดเลย เปียกหมดเลยพู้
อ๋อรู้จัก
ได้
เด็กที่ทำลายอ่ะ
ดู
ทำลายเหรอ
เปียกหมด
ทำลายอะไร ทำลายไอ้พวก ที่มัน เป็นใกล้ๆหรอ
ได้เป็นกงจักรตัดคอตัดอะไรอ่ะ
อ๋อกับคนอ่ะ
เปียกหมดเลยพี่น้อง
ยังไม่เห็นนั่นนี่หนังไอ้อะไร หนังอะไร
อืมอะไร
จักรอ่ะ หนังอะไร
เปียกหมดเลยค่ะ
เพียงกงจักรตัดคอคนน่ะ
บ้านสาวจ่อยเปียกหมด
อะไร
หนัง
ได้
เปียกหมดเลยเนาะ เปียกหมดเลยค่ะ
หนังอินเดียหนังอินเดีย มีงูมีอะไรในคออ่ะ
เป็นรู ฝนสาดเข้ามาตรงรูนี่แหละค่ะ
อินเดีย
ฝนสาดเข้ามาตรงรูนี่ นี่หลังคา รั่วด้วย หลังคาก็รั่วด้วยค่ะ คลิปนี้ก็พอสำเนียงเนาะพี่น้อง
ดูเขาเปิดให้ดูอยู่
มาให้พี่น้องเบิ่ง พายุเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยเปียกหมด
อะไรมีเป็นงวงช้างอ่ะ
คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณนะคะ
เออเรื่อง